ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียม จากชาวบ้านจังหวัดระยอง คัดสรรทุเรียนระยองคุณภาพ มั่นใจได้ หอมกรอบไม่อมน้ำมัน เพราะเมื่อทอดเสร็จนำมาอบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกอีกครั้ง รับประกันความพรีเมียม ขนาด 200 กรัม ห่อละ 299 บาท
มาเปิดลึกกันค่ะทางด้านของดุสิตโพลค่ะคนเลือกพิธาเจ๊หน่อยแค่รับอานิสงส์จากเพื่อไทยที่ยังไม่เปิดตัวแคนดิเดตนายก จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2564 สวนดุสิตโพลค่ะของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น 1,186 คนระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 ตุลาคม 2564 หัวข้อความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองในสายตาประชาชน เนื่องจากในขณะนี้สถานการณ์ทางการเมืองกำลังร้อนแรงได้ผลสรุปที่น่าสนใจคือ กรณีการเลือกตั้งใหม่อันดับ 1 จะได้เปลี่ยนรัฐบาล 58.31% อันดับ 2 เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาแก้ไขปัญหา 56.26% อันดับ 3 ได้เปลี่ยนนายกรัฐมนตรี 50.80% อันดับ 4 เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง 43.17% อันดับที่ 5 ค่ะ ประชาชนได้ใช้สิทธิตามระบอบประชาธิปไตย 42.03% ล่าสุดวันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ทางด้านของนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการโพสต์ข้อความลงบน Facebook ส่วนตัวระบุว่า ผมขออนุญาตวิเคราะห์ผลการสำรวจของสวนดุสิตโพลใน 5 ประเด็นดังนี้คือ 1. สถานะและความน่าเชื่อถือของสวนดุสิตโพลต้องยอมรับว่าผลโพลของสถาบันราชภัฏสวนดุสิตมีความน่าเชื่อถือสูงกว่าโพลหลายสำนัก ที่ผลการสำรวจมักจะสนองตอบทางการเมืองของบางกลุ่มบางพรรคไม่มีความเป็นมืออาชีพหรือที่เรียกกันว่าโพลปั่นกระแส 2. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีควรจะยุบสภาหรือไม่จากผลโพลพบว่า 57.86% คาดหวังว่าจะมีการเลือกตั้งต้นปี 2565 แสดงว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้รัฐบาลยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ในช่วงต้นปี 2565 รวมทั้งคำถามที่ว่าถึงเวลาเลือกตั้งใหม่หรือยัง คำตอบคือ 70.29% เห็นว่าถึงเวลาเลือกตั้งใหม่แล้ว ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก สรุปได้ว่าประชาชนต้องการให้ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ 3. ผลการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเปลี่ยนขั้วการเมืองหรือไม่ ผลโพลชี้ให้เห็นว่าถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ พบว่า 58.31% จะได้เปลี่ยนรัฐบาล มี 56.26% เห็นว่าจะได้เปิดโอกาสให้คนใหม่มาเป็นรัฐบาลบ้าง มี 50.80% บอกว่าจะได้เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี เมื่อพิจารณาผลจาก 3 คำถามเห็นได้ว่ามีคำตอบต้องการเปลี่ยนแปลงขั้วการเมืองเกินครึ่งทั้ง 3 คำถามชัดเจน 4. รัฐบาลหลังการเลือกตั้งครั้งต่อไปฝ่ายใดจะได้เป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลนั้น ดูจากคะแนนนิยมของแต่ละพรรคการเมือง และนำความนิยมของพรรคร่วมรัฐบาลชุดปัจจุบัน มีพรรคพลังประชารัฐ 24.61% พรรคประชาธิปัตย์ 6.18% พรรคภูมิใจไทย 4.28% รวม 3 พรรคมีคะแนนรวม 35.07% ในขณะที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทย 32.94% พรรคก้าวไกล 25.21% รวม 58.15% คะแนนเกินครึ่งเป็นสัญญาณว่าประชาชนจะสนับสนุนขั้วฝ่ายค้านปัจจุบันให้เป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป 5. ใครคือนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนั้น ดูจากลำดับคะแนนดังนี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ 28.67% พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 21.27% คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ 19.35% นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 8.84% ในเรื่องนี้ผมมีข้อสังเกตอยู่ 3 ประการคือ 1. พรรคเพื่อไทยมีคะแนนนิยมพรรคสูงสุด แต่เมื่อยังไม่เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี คะแนนส่วนนี้น่าจะตกไปอยู่ที่คุณพิธาและคุณหญิงสุดารัตน์เป็นส่วนใหญ่ เพราะเป็นฐานคะแนนเดียวกัน ถ้าพรรคเพื่อไทยเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผลคะแนนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง 2. คะแนนของพรรคพลังประชารัฐสูงกว่าคะแนนพลเอกประยุทธ์ โดยเหตุนี้ทำให้สสกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามั่นใจในคะแนนเสียงของพรรคมากกว่าตัวพลเอกประยุทธ์ จึงพร้อมเดินหน้าต่อในนามพรรคพลังประชารัฐ โดยไม่สนใจกระแสของพลเอกประยุทธ์ 3. กรณีคุณอภิสิทธิ์ซึ่งได้ยุติบทบาทและไม่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วกับมีรายชื่ออยู่ในอันดับ 4 และมีคะแนนนิยมส่วนตัวสูงกว่าคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์และมากกว่าหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคด้วย ผมขออนุญาตวิเคราะห์ผลการสำรวจของสวนดุสิตโพลอย่างตรงไปตรงมาตามข้อมูลที่ปรากฏจากผลโพลอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครบ้างก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ